ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่ค่ายประจำปีของคริสตจักรโดยพระคุณของเรา ซึ่งปีนี้เรามาในชื่อว่า Reward บำเหน็จเต็มขนาด ณ ชายหาดสวยๆ น้ำทะเลใสๆ ที่โคโคบีชพัทยา ขออาสาพาพี่ๆน้องๆ ไปชมบรรยากาศค่ายกัน ว่าในบรรยากาศค่ายจะมีอะไรบ้าง ไปชมพร้อมกันเลยครับ เรานะครับกับพิธีบัพติศมาในน้ำซึ่งเป็นการประกาศว่าชีวิตของเราจะเดินติดตามพระเจ้าตลอดไป และเราจะไปให้กำลังใจพี่ๆน้องๆของเรากันครับ
เราได้ชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมครับ
เรากลายเป็นคนที่ดี
เหมือนมีแสงสว่างบางอย่างส่องเข้ามาในความมืด
ตอนนี้ก็มีความสุขค่ะ
ชีวิตดีขึ้นและจะรับใช้พระเจ้าตลอดไปจนชีวิตจะหาไม่
และนี่คือค่ำคืนแห่งเพลงสรรเสริญ พี่น้องจะได้พบกับบรรยากาศการนมัสการพระเจ้าสุดยิ่งใหญ่แห่งปี เชื่อว่าพี่น้องคงตื่นเต้นที่จะได้พบกับพระเจ้าผ่านเสียงเพลงนมัสการในค่ำคืนนี้ด้วยกันนะครับ ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปนมัสการพระเจ้ากันเลยครับฮาเลลูยา
พระองค์เมื่อเชื่อวางใจ เรารอดบาปที่ผูกมัดสู่เสรีโดยพระองค์ ไม่มีผู้ใดจะต้านทานเราไม่มีที่ใดจะกั้นเราไว้ มีพระองค์เปิดทางแม้ภูเขาจะมาขวางก็ทลาย ไม่มีผู้ใดจะต้านทานเราไม่มีโซ่ตรวนใดมัดเราไว้ ทรงเป็นความเข้มแข็งชัยชนะเราไม่ต้องกลัวสิ่งใด เราเป็นลูกของพระองค์
ก่อนที่จะนำพระวจนะไปใช้วันนี้ต้องใคร่ครวญตรึกตรองสิ่งที่ได้รู้ สิ่งที่เราได้รับรู้วันนี้คืออะไร ให้เกียรติคือให้น้ำหนัก วันนี้เราจะให้น้ำหนักอะไรบ้างกับสิ่งที่เราได้รับในวันนี้ นั่นคือท่านจะได้รับด้วยคือได้รับบำเหน็จที่พระเจ้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BGC Game 2024 พี่น้องจะได้มาโชว์ความสามารถทางด้านร่างกาย ผ่านเกมกีฬาสุดเร้าใจ มีเท่าไหร่ใส่สุดแรง เพราะเราเป็นนักกีฬาของพระเจ้า ไปลุยกันเลย
พร้อมกัน อยากให้ทุกวันเวลา เป็นการสรรเสริญพระเจ้า อยากให้ทุกการกระทำเป็นการสรรเสริญพระองค์ฉันอยากให้ทุกๆสิ่งและอยากให้ทุกๆอย่าง ที่หายใจ จงสรรเสริญพระเจ้า
และค่ำคืนนี้คือค่ำคืนแห่งเกียรติยศและศักดิ์ศรี Honors Night พี่น้องจะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่แสนพิเศษ เราจะไปรับรางวัลจากพระเจ้าด้วยกันบำเหน็จเต็มขนาดของพระเจ้า รอพี่น้องทุกคนอยู่ และเราจะไปรับพร้อมๆกันเลยครับ
ชีวิตนี้เป็นที่พอพระทัย จะรับใช้เพื่อถวายเกียรติ บนเส้นทางเดินแห่งความภาคภูมิใจข้าจะเดินติดตามและรับใช้พระองค์
การให้เกียรติผู้คนผ่านการกระทำคือการมองเห็นพระเจ้าผ่านผู้คนเพราะพระเจ้าสถิตอยู่ในเขาเรากำลังปรนนิบัติพระเจ้าในเขาอยู่ ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่เปิดรับบำเหน็จในสวรรค์จากการกระทำที่ให้เกียรติผู้คนดังให้เกียรติองค์พระผู้เป็นเจ้า
คือไม่มีเรื่องอะไรที่เติมแต่งให้บรรยากาศออกมา ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ใจทำตามเราใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัย เพื่อจะรับรางวัลของเรา
ครับและพี่น้องเห็น มงกุฎที่อยู่ตรงหน้านี้ไหมครับ นี่คือสัญลักษณ์ที่ วันสุดท้าย ที่เราไปอยู่จากว่าพระพระเจ้า เราจะได้รับ บำเหน็จของเรา แต่บำเหน็จที่พี่น้องเห็นซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าเราจะไปรับนั้น ดูแล้วมันยังไม่แวววาว
มันยังไม่ส่องประกายมากพอ
ยังไม่เปล่งประกาย
ครับปีหน้ามาแน่นอนนะครับ ก็ประทับใจมากครับ มีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องครับ
ความประทับใจเหรอคะคำสอนของอาจารย์โปค่ะ เยี่ยมมากๆเลย
จากเด็กสนุกมากครับ
ก็ค่ายปีนี้ก็ประทับใจ คำสอนคำเทศนาในค่ายครับ ตอนที่อาจารย์เทศนาก็รู้สึกว่า ได้รับพระพรอย่างมากเลยนะครับแล้วก็บรรยากาศของค่ายก็ รู้สึกว่าประทับใจ เป็นบรรยากาศที่สามัคคีรวมดีครับขอบคุณมากครับ
ประทับใจ คำสอนในค่ายครับที่สอนถึง การได้รับ reward นะครับแล้วก็บรรยากาศในค่ายมีการแสดงที่น่าประทับใจครับแล้วก็มีการจำลองภาพการรับ รางวัล บนเวทีส่วนเวทีก็สวยงามอลังการมากเลยครับจะมีเครูปตัวใหญ่สองตัวอะไรเงี้ยครับรวมไปถึง คำสอนกิจกรรมบรรยากาศโดยรวมดีครับอาหารก็อร่อยด้วยครับกินแบบอิ่มหนำสำราญ
จบลงไปแล้วนะครับ
ครับ
กับค่ายของคริสตจักรของเราในปีนี้ Reward เชื่อว่าพี่น้องทุกท่านจะได้รับพระพรผ่านค่ายในครั้งนี้ และเราจะไปรับรางวัลจากพระเจ้าที่เรียกเราทุกคนให้ไปรับ เป็นบำเหน็จที่เต็มขนาด และพบกันใหม่ในค่ายปีหน้า 2025 ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน สวัสดีครับ